สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 นะครับ วันนี้เรามาดู Ducati M821 Performance เลยนะครับ ที่เป็นของแท้ออกศูนย์นะครับ ไม่ได้เป็นซื้อตัวรถ normal และมาเปลี่ยนท่อเป็น Termignoni ข้างนอกนะครับ อันนี้จะเป็น Termic อันนี้เป็น Performance ที่ออกจากศูนย์เลยนะครับพี่ที่ออกจากศูนย์เนี่ย มันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น Performance ออกจากศูนย์นะครับ มันควรจะมี USB map ที่จูนแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่า Race ตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีท่อ Termignoni ตรงนี้การขับขี่จะบอกว่า เปลี่ยนไปมากกว่ารถ standard ค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับ แรง torque หรือว่าเสียงเนี่ยที่ดูแล้วแบบค่อนข้างดุดันมากๆนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะ คันนี้ต้องบอกว่าเคยล้มแปะด้านซ้ายทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับ อาจจะมีตำหนิถังบุบนิดหน่อยทางด้านซ้ายอาจถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องตำหนิมากๆก็อาจจะผ่านคันนี้ไป แต่ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องตำหนิเนี่ยสามารถเข้ามาดูรถคันนี้ก่อนได้นะครับ เรียกได้ว่าสวยทีเดียวแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีชุดหน้าที่เรียกว่าเต็มเลยทีเดียวนี่ครับ มีกันสะบัด Öhlins ขาจับ Ducabike นะครับ แล้วก็จะมีปั๊มเบรก Brembo อิตาลีเบอร์ 19 นะครับ แล้วก็จะมีกระปุก Rizoma เท่านั้นยังไม่พอ ก้านคลัตช์ของ Brembo แท้ๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พออีก กระจก CRG ของแท้เลยนี่ สกรีนด้านนี้นะครับ CRG ทั้งซ้ายและขวานะครับ คือเรียกได้ว่าชุดหน้าไม่มีอะไรเดิมแล้วแหละ คือชุดหน้าเต็มขับแรงๆ นิ่งๆ บวกกับยางใหม่ นี่เลย Pirelli Rosso 3หน้า 120 70 หลัง 190 55 นะครับ เป็นยางใหม่ ดอกนี่โคตรลึก เอาไปวิ่งอีก 10,000 โล 20,000 โลได้ยาวๆนะครับ แล้วก็จะมีMotoplay ที่เป็นตัวท้ายสั้น รวมๆแล้วคันนี้ค่อนข้างครบนะครับสำหรับ Ducati M821 ใครที่คิดว่าฉันจะ795 796 797 หรือ 821 ทีถ้าอยากได้นะครับ อยากได้รถที่สุดๆ แรงสุดๆ ระบบเทคโนโลยีที่เต็มๆเนี่ย แนะนำว่าซื้อ Ducati M821 จะครบจบที่สุดนะครับรถใหญ่ขนาดนี้ฉันจะขี่ได้ยังไง ต้องบอกว่ารถใหญ่ครับ แต่ว่าเบาะมันเตี้ย เบาะตรงเนี้ย สามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ เราจะสามารถปรับได้ระดับล่างก็คือใส่หมุดด้านล่าง จะเป็นความสูงที่ 785มิลลิเมตรและถ้าใครตัวสูงก็ปรับเบาะขึ้นเป็น 840มิลลิเมตรนะครับ ถ้าปรับเบาะต่ำเนี่ยมันจะต่ำกว่าประมาณเท่า 795 เลยนะ บางทีอาจจะต่ำกว่าด้วยนะครับ คนที่มีส่วนสูง ถ้า 158 ขึ้นไปถึง 165 เนี่ยบอกเลยว่าขาลงพื้นได้เยอะมาก แล้วก็รถไม่ได้หนักมากอย่างที่คิดไม่ได้หนักเหมือนขนาดที่มันใหญ่นะครับผม คันนี้เราทำการทำอะไรให้บ้างก่อนส่งมอบครับทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหน้าน้ำมันเบรกหลัง หัวเทียน2หัว เติมน้ำยาหล่อเย็นให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัวแรงดัน pressure sensor ที่มันอยู่แถวๆเนี้ย เราทำการเปลี่ยนให้เพราะรุ่นนี้จะชอบมีปัญหาเรื่องคันเร่งไฟฟ้านะครับคันเร่งไฟฟ้าชอบบิดได้ไม่เกิน 4,000 รอบแล้วรอบก็จะตื้อนะคันนี้ยังไม่เจออาการนะครับ แต่ถ้าขี่ไปแล้วพังผมรับผิดชอบให้1,000 โลนะครับหรือ 1 เดือนหรือส่วนใดส่วนหนึ่งถึงก่อนแล้วก็จะมีตั้งโซ่สเตอร์เติมลมยางเสียบคอมเช็คโค้ดให้นะครับรวมๆแล้วลูกค้าเอารถไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว ถ้ามีปัญหาเราทำการซ่อมให้ แต่คือซ่อมเนี่ยคือเราจะซ่อมไม่แค่เครื่องยนต์นะครับถ้าปัญหาเครื่องยนต์เนี่ยครับถ้าขับไปแบตหมดผ้าเบรกหมดอันนี้เป็นอุปกรณ์เสื่อมเสียเราจะไม่ได้ให้นะครับผมสำหรับคัน ท่านใดที่สนใจ Ducati M821 คันนี้ชุดหน้าโคตรเต็มเลยในตลาดนี่ไม่มีคันไหนที่ให้เต็มขนาดนี้นะ ดูดิ ปั๊มคลัตช์ Brembo แท้ส่วนมากจะเป็น TWM กระจก CRG ของแท้นะครับเจ้าของเบิกมือหนึ่งมาใหม่ส่วนมากจะเป็น Racing Boy Golf Öhlins ของแท้ชุดนี้น่าจะมี 15,000 ถึง 20,000 บวกนะครับขาจับนี่ก็เท่าไหร่แล้วกันสะบัดอีกนะครับแล้วก็นี่ ปั๊มเบรก Brembo อันเนี้ยใครๆก็อาจจะหาได้บางคันในตลาดอาจจะมีนะครับแต่ก็มี Rizoma ให้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างแพงไปอีกเบิกใหม่มี 5,000 บวกกระจก CRG แท้ ดูดิเวลาขับขี่ถ้าทางการขับขี่เวลาเราขับขี่ไปด้านหน้าเห็นปะมือจับแฮนด์แล้วมองไปด้านหน้ามันจะดูโล่งๆแล้วก็อุปกรณ์มันจะดูเต็มๆโคตรหล่อนะครับสมรรถนะโคตรดีเลย Ducati M821 เป็นรถที่ torque ค่อนข้างหนัก ใครที่เป็นขับแต่แฮนด์เดิมๆเนี่ยจะรู้ว่าเวลาเร่งแรงๆเนี่ยมันโคตรหวิวเลยแต่พอคุณมีการสะบัดเนี่ยมันเวลาปรับหนืดปรับตรงเนี้ย32ระดับอันนี้คือปรับแบบระดับ normal ปรับขึ้นไปคือทำให้มันหนืดนะครับขับต่างจังหวัดเนี่ยเวลาขับใช้ความเร็วสูงๆว่ากดหนืดสุดเลยรถจะนิ่งมากๆนะครับสำหรับตัวนี้มีระบบไฟด้วยเดี๋ยวการออกรถผมบอกให้ทีหลังนะครับผม คร่าวๆวิธีการเปลี่ยนโหมดสปอร์ตคือคนที่เคยขับมาแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครแบบใจกล้านิดนึงขับไปเลยครับมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเปิดไม่เคยขับเนี่ยแล้วเปิดคันเร่งแบบเต็มๆหรือหนักมีเหวอหรืออาจจะมีลมได้นะครับเดี๋ยวผมทำการกดเปลี่ยนโหมดให้ดูก่อนวิธีเปลี่ยนโหมดกดตรงนี้จึ๊กเดียวเห็นไหมเขาก็จะมีลูกศรให้พอเปลี่ยนโหมดลงมาเรื่อยๆระบบต่างๆก็จะช่วยเหลือน้อยลงนะครับอย่างสปอร์ต อย่างสปอร์ตปุ๊บเนี่ย ABS ก็ทำงาน1พอมาที่โหมด Touring นี่นะครับ ABS ก็จะทำงานมากขึ้น Ducati Traction Control ก็จะทำงานมากขึ้นส่วนถ้าอยากให้ปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็จะไปที่โหมด Urban นะครับก็เหมือนเป็นโหมดในเมืองอ่ะ คันเร่งไฟฟ้าเปิดให้ประมาณ 60% ABS ทำงานมากขึ้น Ducati Traction Control ทำงานมากขึ้นทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยสำหรับมือใหม่นะครับผมส่วนตัวผมจะขับสปอร์ตไปเลยเพราะว่าค่อนข้างชินแล้วนะครับสำหรับรถ 821 795 796 อะไรเนี้ยสบายมากๆนะครับยกเว้นพวกเป็นตระกูล Panigale 1199 อะไรเงี้ยผมจะปรับโหมดเป็นเบาๆก่อนนะครับคันนี้ สำหรับใครที่อยากออกรถ Ducati M821 คันนี้ ออกรถจบ 3,999 บาทผ่อนเดือนละประมาณ 7,300 บาทเท่านั้นเอง4 ปีนะครับดาว 2,999 บาทเฮ้ยหรือ 3,900 วะอ่ะ 2,999 บาทพอครับเอาแค่นี้พอจริงๆออกรถจบ 3,000 เช็คระยะให้เรียบร้อยผ่อนเดือนละประมาณ 7,300 สำหรับใครที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับใช้แค่สำเนาบัตรประชาชน3แผ่นสลิปเงินเดือนย้อนหลังนะครับ1เดือนหรือใครไม่มีสลิปเงินเดือนทำหายไปแล้วนะครับใช้แค่ใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ อยากออกรถจบ 2,999 บาทสำหรับพนักงานบริษัทนะครับขออายุงาน1ปีอายุ24บวกเงินเดือน 16,000 บาทบวกนะครับคุณจะผ่านเงื่อนไขได้โปรนี้เลยแต่ถ้าคุณ อายุงานน้อยกว่านั้น อายุน้อยกว่านั้น เงินเดือนน้อยกว่านั้น ตรงนี้จะมีดาวเกิดขึ้นนะครับ อาจจะดาวที่ประมาณ 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับ กับรถสภาพนี้ซึ่งในตลาดผมบอกได้เลยว่ามีน้อยมากๆ เอาเป็นว่ารถมือเดียว เจ้าของมือเดียว หาก็โคตรยากแล้ว แล้ว service ให้ขนาดนี้ แต่งให้มาขนาดนี้ หาไม่ได้แล้วครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ อุปกรณ์ระบบไฟเครื่องยนต์ต่างๆ โอเคเลย ผมไปรับมาที่ปราจีนนะ คันนี้อาจจะฉะเชิงเทราอาจจะออกปราจีนอยู่แล้วอีกนิดเดียว ขี่กลับมาจากปราจีนมากรุงเทพเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นรถติดถนนโล่ง หรือว่าฝนตก หรือว่าจะเป็นอากาศร้อนจัดๆนะครับ คันนี้ทนได้ทุกสภาพถนนไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นสำหรับใครที่มอง 821 อยู่ มาดูรถได้เลยที่วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 นะครับ คันนี้สวยจัดเร้าใจจัดนะครับ มีการล้มหน้ากลางหลัง หน้าอย่างเดียวหน้า R&G นี่คือ R&G เล็กๆ อย่างนี้ กลาง R&G ล้มแปะไปไม่ต้องกลัวเลย ยังไง R&G ก็ save ให้เรานะครับผม แต่ขับแรงๆ ถ้าล้มเนี่ยกันสะบัดปลิวก่อนครับ แนะนำว่าให้ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกครับมีคำถามเข้ามาครับสำหรับใครที่ผมเปิดเป็นร้าน ผมเปิดร้านชาไข่มุกอย่างเงี้ย ผมเปิดร้านอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยออกได้ไหมพี่ร้านชาไข่มุกออกได้ ขอแค่สำเนาบัตรประชาชน 3 แผ่น statement 6 เดือนนะครับ แล้วก็มีหน้าร้านชัดเจน ห้ามติดแบล็คลิสต์ห้ามติดบูโร ห้ามติดแท็กซิ่ง ออกได้เลยสบายมากนะครับ ห้ามติดแบล็คลิสต์บูโรแท็กซิ่งนะ โอเค เงิน statement เงินเดือนเดิน 20,000 บาทบวกนะครับ อายุ 21 บวก จัดให้เลยนะครับผม โดยเป็นประมาณนี้ รุ่นนี้ปัญหามีอะไรบ้าง รุ่น Ducati M821 ต้องบอกว่า pressure sensor ขับมาแล้ว ไอไฟสีแดงๆ ลูกงานน้ำมันเครื่องชอบโชว์นะครับ อันนี้แก้ให้แล้ว จะเป็นอันนี้คืออาการที่ 1 อาการที่ 2 คือคันเร่งไฟฟ้านะครับ คันเร่งไฟฟ้าชอบค้างไปที่ 4,000 รอบบิดไม่ออกนะครับ จะเป็นคันเร่งไฟฟ้า 2 อาการนี้จะพบเจอได้บ่อยๆนะครับ คืออาการการแก้เนี่ยไม่ค่อยแพงมากนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 2 อาการนี้สำหรับ 821 ส่วนผมก็เจอหนักๆก็คือปั๊มติ๊กเสียประมาณนี้เอง แต่ว่ารถส่วนมากที่ดูแลดีเนี่ย เจ้าของวิ่งวิ่งน้อยๆแบบนี้เนี่ย แล้วก็ดูแลค่อนข้างถึงจอดค่อนข้างดีเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างอึดแล้วก็อยู่ได้นานครับสำหรับ 821 service 795 796 อาจจะ service ง่ายกว่าเพราะไม่มีระบบไฟ แต่ว่าตัวนี้มีหม้อน้ำเข้ามาแล้ว แล้วก็จะมีระบบไฟที่เลือกโหมดได้ มี Ducati traction control ขึ้นมา มีอะไรขึ้นมาทำให้การ service ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตอนนี้ราคา service ค่อนข้างเท่าราคารถญี่ปุ่นเลย แล้วก็มีร้านที่รับ service ได้มากมายนะครับนี่มีไฟเลี้ยว LED ด้วย นี่นะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้โทรหรือ add ไลน์เข้ามาได้ที่ผม 0902357080 สอบถามข้อมูลก่อนได้ สอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ หรือว่าเงินสดก็ได้นะครับผมเงินสดเปิดที่ 230,000 บาท ไฟแนนซ์เปิดที่ 232,000 บาท ออกรถจบ 3,000 บาทสำหรับเงื่อนไขที่ผมบอก วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักมาได้ตลอด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ